คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น ปักหลักสิบล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขเด่น สาม เลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้ว ห้า งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ หนึ่ง ใช้แถวที่ หนึ่ง บวกด้วยแถวที่ หก บวกด้วยแถวที่ เก้า บวกด้วยแถวที่ สิบสี่ และบวกด้วยแถวที่ ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย เจ็ด ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดเป็นสามสิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่าง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกหนึ่งสี่ ก็เข้าเลขหนึ่ง เข้าปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา สำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่างหกหนึ่ง ก็เข้าเลขหก เข้าปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่ห้าติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้ เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่าง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่สองบวกกันสองครั้ง บวกด้วยแถวที่หก บวกด้วยแถวที่เก้า และบวกด้วยแถวที่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสี่ ก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เป็นสามสิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่าง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกหนึ่งสี่ ก็เข้าเลขหนึ่ง เข้าปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่างหกหนึ่ง ก็เข้าเลขหก เข้าปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่ห้าติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่าง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปด ก็จะได้เลขเด่นแปด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สามใช้แถวที่สามบวกกันสองครั้งบวกด้วยแถวที่สิบสองบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ดและบวกด้วยแถวที่สิบแปด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยหกก็จะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่างงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกหนึ่งสี่ ก็เข้าเลขหนึ่ง เข้าปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่างหกหนึ่ง ก็เข้าเลขหก เข้าปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่ห้าติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักสิบล่างงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้า ก็จะได้เลขเด่นเก้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิป เลขดับปักหลักสิบล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ